มึงจะโดดขึ้นมาทำไมของมันไม่รู้ เงียบเงียบ motherfucker
เอาล่ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องที่มีแต่การแกล้งผมเบนฟิลิปส์ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ก่อนล่ะเพราะคนพากย์ก็พากย์เหนื่อยมากๆเลยละแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราวันนี้เอเลียสมีเรียนโยคะใต้น้ำกับสาวที่รุ่นแม่เลยละเข้าสู่ขั้นตอนแผนการเราจะทำการตัดกางเกงของเอเลียสที่เขาจะใส่ไปเพื่อเรียนโยคะในวันนี้แล้วคราวจะเป็นคนแอบถ่ายอยู่ข้างนอกคุณลุง
ว่าไง
ลุงคิดยังไงกับวันนี้ที่เอเลียสจะไปเรียนโยคะใต้น้ำแล้วผมก็จะแกล้งเขาด้วยการตัดกางเกงเขาให้ขาด
<laughs>
ลุง <laughs> ยิ้มอะไรของลุงเนี่ยพอเขาเรียนไปได้สักพักเขาก็จะรู้สึกตัวทีหลังนะคุณลุงแล้วพอถึงเวลานั้นงวงช้างของเอเลียสก็จะโผล่ขึ้นมา
มันน่าจะดีนะถ้าไม่พกหำไปด้วย
ไว้เจอกันครับเอเลียส ฉันว่านายจะต้องเจอเนื้อคู่อย่างแน่นอนเลยจงพาช้างน้อยของนายออกมาเล่นน้ำซะขอโทษน้องชาย
จะไหนเบนบอกว่าสาวๆวะมึงหลอกกูแล้ว
เฮ้ยลืมบอกไปว่าเอเลียสนึกว่าสาวๆ
ขอดำดูตูดนิดนึงนะคุณยายนะ บุ๋ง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 โอ้โหเสียสายตาสุดๆอย่างน้อยเบนก็ไม่ได้หลอกเรา 100% หรอกยังมีสาวอยู่ up and down โอ้โหเด้งเด้งดึงถ้ามาติดว่าคุณป้าอยู่ตรงกลางนะมึงเอ้ยกูก็โดดสวบไปตั้งนานแล้ว ได้ใกล้แล้ว ดูพลังของพี่ไว้น้องอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะนะเฮ้ย เสียผ้า
เฮ้ยมันเริ่มได้ผลแล้ว
อย่าบอกนะว่าเฮ้ยมาอีกแผ่นแล้ว มันคืออะไรวะ ชิบหายเลยแบบเนี้ยมันโผล่มาครึ่งลำแล้ว
เอาละ step ต่อไปทุกคนยกขาขึ้นลงนะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้นแหละ
คือแบบมันเนี่ยมันคืออะไรเหรอหนู คุณป้าครับผมว่ามันคงเป็น อะไรสักอย่างเนี่ยละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมกูเนียนไว้ก่อนนะจังหวะนี้
เฮ้ยตอนนี้เอลิสถอยไปข้างหลังแล้ว
up and down โอ้โหงวงช้างว่าเป็นลำละ โอ้ยมึงจะแข็งกันทำไมเนี่ยไอ้งวงช้างเวียนนะเว้ย
ใช่ชูขึ้นชูลงอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
ขอทำใจแป๊บจังหวะนี้ต้องทำการแก้ไขแล้วไม่งั้นกูซวยแน่ๆเลยโอ้ยยันตูดชิบหาย ไม่เห็นไม่มีใครเห็น
Up and down, up and down.
มันขาดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหรูโบเลยทั้งข้างหน้าข้างหลัง up and down up up and down อย่างวันนี้ละมึงเนียนๆไปก่อนแล้วกันได้อะไรไปผิดก็ยังดี โอ้ยเราจะหันหน้ามาอะไรตอนนี้นะมันไม่มีอะไรนะครับนะมันเป็นกางเกงในที่ขาดดากนิดเดียวเองโอเคพอได้ละ อุ้ยมันตีหำขืนเอาไว้ต่อหำพิการนะเว้ยขอโทษครับมันเป็นอุบัติเหตุครับ
ถ้าต่อไปทุกคนยกเท้าขึ้นขึ้นแล้วก็ลงนะ
อุ้ยโดนเต็มๆเลยกู อะไรของคุณป้าเนี่ยก็เจอของลุงบ่อยๆไม่ใช่เหรอเว้ยก็กางเกงผมขาดนี่นะก็เก็บไปดีอยู่นะไม่รู้หนูว่ากัดตอนไหนคุณครูครับผมไม่ได้ตั้งใจเลยผมไม่ได้ตั้งใจนะอาจารย์มันขาดดากไปแล้วไม่เอาหน้าคุณป้า ผมควบคุมสถานการณ์ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงอย่าพึ่งมึงจะโดดขึ้นมาทำไมของมันไม่รู้ เงียบเงียบมันตะฟักเหรอ เฮ้ยไม่ลงไม่เรียนแม่งแล้วเว้ย เงียบกันก่อนผมอธิบายเรื่องนี้ได้แน่นอนผมไม่ใช่พวกลามกอนาจารเข้าใจบ่ คุณป้าไม่ต้องตกใจแค่ผมไปใส่กางเกงมาใหม่แค่นั้นปัญหาไม่มีอย่างแน่นอนอย่างน้อยคุณป้าก็ไม่ได้อยู่ในคอลเลกชันของผมหรอกโอ้ยจะมางวงช้างฟาดหน้าเลย ผมขอโทษครับผมพูดเล่นผมพูดเล่นทุกคนอยู่ในความสงบ บอกว่าอยู่ในความสงบไงมันอะไรนักหนาวะเฮ้ย ไม่เคยเห็นกันหรือไงนะ
ทุกคนอพยพก่อน
พูดมาแล้วว่าอพยพผมขอไปเปลี่ยนกางเกงแล้วกันผมต้องการขึ้นจะมาห้ามทำไมเนี่ย
คุณต้องอยู่ในนั้น
ผมก็แค่จะหลบตรงนั้นก่อนซึ่งมันจะปลอดภัยอย่างแน่นอน
เราต้องเช็คก่อนว่าเราจะปลอดภัย
โอ้ยปลอดภัยแน่นอนทุกคนอย่าเข้าใจผมผิดนะ
ไอ้โรคจิต
โรคจิตอะไรผมเป็นโรคไตอยู่มาเพิ่มโรคให้กันได้ไงนะ เมียเย็บ
ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ
ผมขอโทษผมแบบไม่ได้ตั้งใจเลยมันหนูแทะอะไรแบบนั้น
เพราะเราอยู่กัน2 ต่อ 2แล้วนะ
อะอะไรนะ
เพราะฉะนั้นฉันจะไม่แจ้งตำรวจแต่ว่าต้องมาเป็นผัวป้านะ
มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ ไม่เอาไม่เอาครับคุณป้า
มามะ
ช่วยด้วยไอ้ขาวในบทไม่ได้เขียนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอมึงหลอกกูแล้ว
มา
ช่วยกูด้วย กูไม่ลงไม่เรียนแม่งแล้วโยคะเนี่ย
จะไปไหนไม่เรียนก่อนสิ
ไม่อยู่แล้ว
ฉันจะสอนให้เธอฟรีเลยนะ
จะฟรีตลอดชีพก็ไม่เอา
กลับมาก่อน
ลาขาดละ
ตอนนี้ผมมีแผนว่าอยากจะซื้อคอลเลกชันของเบนฟิลิปนะฮะเพื่อมาแจกน้องๆอย่างเช่นเสื้อหรืออะไรแบบนี้นะฮะแต่มันไม่สามารถซื้อสั่งในเว็บและส่งมาที่ประเทศไทยได้ก็เลยอยากจะรู้ว่ามีใครอยู่ต่างประเทศไหมผมจะฝากซื้อและส่งมาที่ประเทศไทยเพื่อนำมาจัดกิจกรรมแจกน้องๆฝากทักมาทางเพจหรือว่าเฟซส่วนตัวก็ได้นะฮะ